สวัสดีครับ พบกับผมโลดเลิศศิริฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มเลิศศิรินะครับ เลิศศิริฟาร์ม แล้ววันนี้เราจะมีไก่มาแนะนำให้นะครับ กับพี่ๆน้องๆนาๆทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่ที่เราเพาะ ครับ แล้วตอนนี้แหละครับเราก็มาอยู่กันที่โรงเพาะของเรานะครับ ที่เลิศศิริฟาร์มน่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันที่เราจะแนะนำให้กับพี่ๆนาๆทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ภายในโรงเรือนนะครับ ดูสะอาดโล่งนะครับปลอดโปร่งนะครับ ชุดที่เราจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับโอ้ ไก่สมบูรณ์ครับ เป็นตัวนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ พ่อสิงห์ประดูนะครับ จากซุ้มจักรินนะครับบวกกับแม่ดำแสงลุงนะครับ จากค่ายตอแสงลุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไก่ที่เรา ทำกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับโอ้ ไก่สมบูรณ์แข็งแรงดีมากเลยนะครับ เป็นไก่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ทาง เลิศศิริฟาร์มน่านเราจะแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้ อ่ารู้จักกันนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกกันเลยนะครับนำไปต่อยอดนะครับ ไก่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ นำไปต่อยอดกันได้นะครับ ครับสำหรับเลิศศิริฟาร์มเราเรานะครับ ก็จะมีไก่สายพันธุ์ดีๆ ให้กับพี่ๆนาๆได้เลือกชมกันมากมายนะครับ หากพี่ๆนาๆสนใจนะครับ ที่จะ ซื้อสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ หากว่าพี่ๆนาๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ